เบอร์ 17นี่นะครับที่ยิงเมื่อกี้ครับผม 17นี่ โทมัสเกิร์เกต อรุณรุ่งยิง 13ครับ 1-0 ครับ โอ้ยังไงจังหวะเลย แต่ว่าดันชัยครับนะฮะแล้วก็เจอนะ ท่านประหลัดเล่นปล่อยท่านนะครับอย่าไป ทั้งหมดกลับหลังหัน
เข้มแข็งชุมชนด้วยการเล่นกีฬา การยกระดับเทศบาลตำบลกังแอนจึงได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ประจำปี 2567 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1 ชน ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลกังแอน 2. เพื่อพัฒนาส่งเสริมยกระดับทักษะด้านการกีฬา ในเด็กนักเรียนเยาวชนและประชาชน ให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา 3. เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดในเด็กนักเรียน เยาวชนประชาชนในชุมชน ทั้งสิ้น 4 ประเภทได้แก่ กีฬาฟุตซอลจำนวน 3 รุ่นได้แก่ รุ่นเด็กชายอายุประชาชนทั่วไปชาย 3. กีฬาเซปักตะกร้อจำนวน 1 รุ่น ได้แก่ รุ่นประชาชนทั่วไปชาย และกีฬาเปตองรุ่นผสมจำนวนการสนับสนุนด้วยเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน หน่วยงานราชการภาคเอกชน โรงเรียน สถานศึกษา หมู่บ้านชุมชน ที่ได้เข้าร่วมในการจัดการแข่งขันกีฬา และกล่าวเปิดโครงการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ ประจำปี พ.ศ. 2567 ขอเรียนเชิญค่ะ
หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ใหญ่บ้าน ประธานคณะกรรมการชุมชน เหล่านักกีฬา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันมีงานปลัดเทศบาล กรรมการจัดการแข่งขันนั้น เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เทศบาลตำบลกังแอน ได้ตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการเล่นกีฬา การส่งเสริมพัฒนาทักษะด้านกีฬา การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การสร้างความเข้มแข็งชุมชน ในการป้องกันและเอาชนะปัญหายาเสพติด ในเด็ก เยาวชน และประชาชน ให้ความสำคัญของการเล่นกีฬา การออกกำลังกาย ซึ่งจะส่งผลให้เด็ก นักเรียน เยาวชน ประชาชนในตำบลกังแอนนั้น เป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง ดิฉันขออวยพรให้นักกีฬาทุกทีมได้เล่นกีฬาอย่างเต็มความสามารถ และประสบกับชัยชนะที่หวังไว้ ขอขอบคุณกรรมการดำเนินงาน คณะกรรมการตัดสินกีฬา พี่น้องนักกีฬา ผู้นำชุมชนทุกชุมชน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาในเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดกิจกรรมโครงการแข่งขันกีฬา ชุมชนสัมพันธ์ประจำปี พุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้
เรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับจัดตัดริบบิ้นนะครับเพื่อ
ปลัดนี้ท่านปลัดหมายเลข9เนาะ
ครับ
ท่าน15นี่จะเป็นน่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่ครับเบอร์15หรือเปล่าเบอร์13ครับ เบอร์11ครับยังได้อยู่
งานสอทองานจะใส่ผู้ใหญ่
สอทอ เรียบ ท่านสอทอนี่ยิงไม่เลี้ยงครับ
โอ้
2-0 ครับ
โอ้ยังไงตั้งละเลย ผู้ใหญ่วนันชัยครับนะฮะแล้วก็เจอท่าน
ถ้าท่านประหลัดเล่นปล่อยท่านนะครับอย่าไปแย่งท่านครับ ส่งให้กับท่านประหลัดโอ้โหถ้าจะยิงนี่
VIP 17นะฮะทางผู้นำชุมชนผู้ใหญ่อวยผู้ใหญ่หมู่ 8ครับ
ให้กับ 17ดูที่ครับ
ไปเจอไปยิง
ไม่ตรงประตูเบอร์ 17
โอ้ มาเด้อขวัญ ท่านรองประธานสภาครับท่านสทไทยท่านรองไทย มาเจอ VIP ชุมชน
ครับ
ได้ส่งครับเขา
รองเท้านี่ต้องฝืดๆหน่อยครับพื้นนี่ต้องฝืดครับไม่งั้นจะลื่น อาจจะไม่ สามารถใส่สตาร์ทลงไปเล่นนะครับฟุตซอลครับจะมี
ท่านทายท่านมือส่งทางซ้าย นี่ท่านสทแทนทางซ้าย
ครับส่งให้ประหลัดถูกต้องครับ
บอลให้ปล่อยได้ส่งไปกลาง
ยิงลูกนี้ครับ ไม่เข้าครับ ท่านผู้ใหญ่ยังเหนียวครับผู้รักษาประตูท่าน
เร็วยิงจอเซิร์ฟเลยแคท
ส่งขึ้นหลังให้ผู้รักษาประตู มาอีกครั้งหนึ่งครับ
อารมณ์ดีครับเล่นด้วยยิ้มด้วยครับทำเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับโอ้โห